และก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับเกม Line Idle Rangers ที่จะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ซึ่งผมเนี่ยนะครับจะมาวิเคราะห์จากเว็บทางการของไต้หวันและญี่ปุ่นนะครับซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยมี gameplay ตัวอย่างให้ดูแน่นอนครับผมแล้วก็มีลุด skill อา skill เนี่ยนะครับตัวละครที่แจกมาด้วยนะครับอ่ะจะเป็นยังไงเนี่ยก่อนที่จะไปดูเนี่ยครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับเราก็มาอยู่กับหน้าเว็บทางการของไต้หวันแล้วนะครับผมทุกคนก็มีอะไรลงทะเบียนแบบ เป๊ะๆเหมือนของเว็บไทยเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะทุกอย่างก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนแต่ว่าทางด้านของรูปภาพตัวอย่าง gameplay เนี่ยนะครับก็จะต่างจากของไทยไปนะครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันนี้กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น stat นะครับ stat สามร้อยสี่สิบหกเลยนะครับที่มีนะครับผมอ่าประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลตัวละครนะครับผมเดี๋ยวเราไปแปลกันอีกทีนะมาแต่ขอข้ามไปก่อนนะครับมี skill ให้อ่านด้วยนะ อ่ะแล้วก็ทางนี้ด้านหน้านี้นะครับก็เป็นเหมือนเลือกตัว ranger นะครับไปเล่นด่านไปลุยด่านนะครับอ่าก็อันนี้ก็ เคยเห็นผ่านๆอยู่แล้วนะครับอ่าต่อไปนะครับเหมือนจะเป็นระบบ เอ เอฟ เค เหรียญนะครับไม่เป็นไม่แน่ใจนะว่าเป็นแบบไหนก็คือแบบออฟไลน์แล้วเราจะได้เหรียญเก็บอะไรหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูอีกทีนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นมินิเกมภายในเกมนะครับก็ อาจจะได้ของอะไรมันมีเลเวลด้วยนะ เลเวลห้าน่าจะเป็นด่านที่ห้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็น่าจะแบบขุดเนี่ยขุดบล็อกดินเนี่ยไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีของเนี่ยหรือเปล่านะครับอ่ะรอดูนะครับ แล้วก็ลานประลองนะครับผมทุกคนก็สังเกตนะทุกคนมันจะมีเลือดอยู่ข้างบนนะครับมันจะมีเลือดทางฝั่งอ่าผู้เล่นนะครับฝั่งเราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับนี่นะ แล้วก็มีทางด้านของป้อมหรือเปล่า ป้อมนะเป็นแรลลี่คล้ายๆเดอะกิบิดี้นะครับออกแบบมาคล้ายๆกันเลยนะฮะ ก็ ลานประลอง พี วี พี นะครับประมาณนี้เลยนะครับอ่า ก็มีระบบลงทะเบียนอะไรนะครับก็ได้ หนึ่งหมื่น รูบี้นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็แชมเปญ อ่ะก็ได้จะลงทะเบียนครบสามแสนคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับก็เกมเปิดเนี่ยก็ได้รับ หนึ่งหมื่น รูบี้ไปเลยนะคนบอกอาจไม่เยอะนะครับอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าหมื่นรูบี้เนี่ยแค่แบบ เราเกม idle นะก็แบบน้อยๆนะครับอ่ะ story ก็ประมาณนี้เลยนะมีรูปภาพนี่นะโหออกแบบมาสวยจัดวาดมาสวยจัดเลยนะครับอ่าก็ต้องไปติดบรรยากาศ อ่าในเกม story นิดนึงนะครับอ่ะแล้วก็มาที่ character ตัวละครครับผมนี่นะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโคตรเท่เลยนะครับก็เป็นบาว บาวเทพรุดปะถ้าใน LINE Rangers นะเออนี่นะ ออกแบบมาตึงมากเลยนะอันนี้ก็บราวหน้าปกเกมนะครับ อันนี้เป็นโคนี่แชมเปญที่แจกดีครับผมทุกคน มัน ยิงจุกวายไปข้างบนแล้วก็เออประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เจมนะเจมฮิวเลือดนะครับ แล้วก็ลีโอนาร์ดครับที่หลายคนบอกอาจจะเป็นตัวบินนะครับ แล้วก็เจ้ามูลกราตีเรือนะครับอ่าตึงจัดนะ แล้วก็เดลี่รถเข็นเป็ดครับโอ้โหเดี๋ยวนี้ชกหมัดแล้วนะครับ ไม่ใช้ลิ้นแลบลิ้นไปแล้วนะครับอ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เดลี่ ยุคดึกดำบรรพ์หรือเปล่าชื่ออะไรไม่รู้นะครับประมาณนี้นะก็คือแบบออกแบบมาสวยจัดเลยนะทุกคนนี่เว็บก็คือแบบออกแบบมาดีจริงๆครับ ให้เราได้ดูตัวละครนะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นพวก contact ต่างๆนะครับผมทุกคนอ่าอันนี้ก็เป็นเว็บของไต้หวันนะครับเดี๋ยวเราไปเว็บญี่ปุ่นกันเลยและก็มาถึงหน้าเว็บญี่ปุ่นกันแล้วนะครับผมทุกคนมาทุกคนพร้อมจะไปดู gameplay หรือยัง นี่นะครับก็เป็น gameplay ของเว็บทางการญี่ปุ่นนะครับโอ้โหออกแบบมาได้สวยจัดครับนี่นะเคลียร์ดาเต็ดนะครับนี่เลือกตัวเลือกทีมนะมี skill ให้เลือกด้วยนะครับผมโอ้โหนะฮะ เออ ผมว่านะ เป็นอะไรที่แบบโคตรสวยเลยนะดูนี่ออกแบบมาโอ้โห นะครับ นี่เลยนะ โห คือแบบผมก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับนะมีด่านมีอะไรให้ เอ เอฟ เค นะครับผมทุกคน นี่นะสตาร์ทเริ่มด่านเล่นด่านเป็นอีกโอ้โห โคตรเท่เลยฮะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะครับต้องดูใน gameplay จริงด้วยนะครับผมก็หาข้อมูลมาได้แค่เท่านี้นะครับไอ้แบลลี่เนี่ยที่อยู่เนี่ยน่าจะเป็นป้อมหรือไม่ก็ตัวประกันช่วยยิงนะครับช่วยทำ damage นะครับ นี่นะโอ้โห โอ้โหก็เท่จัดๆจริงๆครับผมทุกคนมาแล้วก็พวกรูปนี้นะครับอ่านี่ก็เป็นด่านด่านหลักนะตัวเด่นหลักก็มีนี่ อ่ามี skill ใช่ไหมนี่มีพลังลบ ranger ด้วยนะ หรือเปล่า หนึ่งจุดเจ็ดสอง billion เลยนะโอ้โหพลังเป็นพันล้านเลยเหรอ โหก็ตึงจัดๆอยู่นะทุกคนนี่มี cooldown skill อะไรปกตินะแล้วก็มี skill โคนี่แชมเปญหลุดมานะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาแปลให้เลยนะครับนี่ออกแบบก็ตึงนะนี่โคนี่แชมเปญที่เราจะได้กันนะ อ่า หล่อเท่จริงๆครับอันนี้ก็ เอ เอฟ เค นะ อันนี้ก็ด่านมินิเกมนะอันนี้ลานประลองเหมือนเดิมนะครับผม โหโคตรเท่จะจัดเลยนะครับ สำหรับทางการญี่ปุ่นโอ้โหก็ลงทะเบียนอ่ะใครยังไม่ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนกันได้นะครับผมทุกคน ไปเปิดยี่สิบพฤศจิกายนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ได้ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเกม LINE Idle Rangers เนี่ยเจอกับผมแน่นอนครับผมมา มาเดี๋ยวเรามาแปล skill ทั้งสองตัวกันดีกว่าไปที่ Google กันดีกว่าครับไปเราแปลก็คือโคนี่แชมเปญที่เราแจกดีนั่นเองนะครับนี่ ก็ระดับ เอส เอส นะครับ แชมเปญโคนี่เลเวลตันร้อยยี่หรือเปล่าพลังโจมตีมีพลังโจมตีมีเลือดนะครับมี เอ่อ ป้องกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับทักษะเฉพาะตัวนะครับ ก็ในเป็น skill นะครับ คล่องแคล่ว Sparkling Wine cooldown สิบวิ อ่าโคนี่ปล่อย Sparkling Wine ก็คือปล่อยไวน์อะสร้างความเสียหายเป็นพื้นที่กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีไปยังเป้าหมายที่อยู่ข้างหน้าโอ้โห ไม่แน่ใจนะว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเนี่ย แรงหรือเปล่านะครับเออมีวิวัฒนาการด้วยนะครับแล้วก็มีนี่นะผมว่าไอ้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยใช้สำหรับอัพ Ranger อัพเลเวลแน่นอนครับผมทุกคนจะไม่ผิดนะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าโคนี่นะครับโอ้โหก็ตึงๆเลยนะ ต่อมาครับเจ้าบราวเทพรุดนะครับผมทุกคนนี้จีนไต้หวันนะครับราชาน้ำแข็งเฉียวดาใช่ไหมขั้นพื้นฐานโอ้โหพลังโจมตีเลือดป้องกันครับ อ่าอันนี้ก็ได้เป็น skill มันนะครับก็คือ cooldown นะครับเวลาเย็นก็ cooldown เออแม่งแปลเป็นเวลาเย็นเลยนะ cooldown สิบสองวิน้ำแข็งกระแทกพื้นด้วยพลังน้ำแข็งตรงพลังสร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและทำให้ศัตรูหมดสติภายในสามวินาทีเฮ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นแบบการ โจมตีไปแล้ว stun หรือเปล่าอะ ทำให้ศัตรูหมดสติก็คือแบบแช่แข็งอะไรสามวิหรือเปล่าเออตัวนี้ผมว่าน่าสนใจนะ เออตัวนี้ผมว่าน่าสนใจนะเป็นตัวระยะใกล้นะครับเมื่อกี้แชมเปญเป็นระยะไกลหรือเปล่า นะก็โอ้โหตึงจัดจริงๆครับ โหน่าเล่นมากครับบอกเลยคู่หู มาก็เจอกันในเกมจริงนะอ่ะคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ